สวัสดีครับวันนี้ผมก็ที่มารีวิวรถบังคับบิ๊กฟุตที่สั่งมาจาก Lazada นะครับ เป็นสเกลหนึ่งต่อสิบหกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีทองนะครับ ตัวที่เคยรีวิวลงไปก็จะเป็นสีดำนะครับ แต่ตัวนั้นเอาไปย้อมสีแล้วนะครับ เป็นสีขาวก้านดำยังไม่ทันได้มารีวิวให้เบิ่งนะครับ ส่วนรีโมทก็จะเป็นรีโมทคอนโทรลนะครับ ก็จะเป็น สองจุดสี่ จิกนะครับ ปกติใส่เสาอากาศได้นะครับ ถ้าอยากเรียนแบบไกลๆนะครับ อันนี้สั่งมาใหม่นะครับ สั่งมาเมื่อวานก่อนนะครับ หมดได้แจกกล่องให้เบิ่งเอามาเล่นเทสเบิ่งก่อนนะครับ ตอนแจกกล่องบ่ได้แจกให้เบิ่งนะครับ ก็ประทานโทษอภัยพี่น้องทุกคนด้วยนะครับ ก็มารีวิวตอนที่ไปเล่นไปเทสมาแล้วนะครับ ก็สิมีดินมีหยังติดล้อแหน่จักหน่อยนะครับ มีเปลี่ยนแหน่นะครับ แต่คันนี้รู้สึกสิเบากว่าคันนั้นนะครับ เป็นสีทองนะครับ สั่งมาในราคา สามร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทนะครับ ก็บ่แพงนะครับ ถ้าใส่โค้ดก็สิถูกกว่านะครับ ต่ำกว่า สองร้อย นะครับ อันนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เป็นระบบสองเพลานะครับ ไฟหน้าบ่มีนะครับ บ่ได้เฮ็ดใส่คือคันนั้น อันนี้เขาแบบเฮ็ดมาให้แต่งใส่ได้นะครับ ช่วงนี้ก็สิมีฟ้าร้องแหน่จักหน่อยนะครับ เพราะว่ามันก็สิมีฝนตกแน่นะครับ ฝนตกแน่แดดแน่นะครับ ช่วงนี้นะครับ ก็สิมาเทสให้เบิ่งนะครับ ว่ามันแรงแค่ใดนะครับ สำหรับเจ้าตัวใหม่นะครับ ก็พอๆกันนะครับ เพราะว่ามันรุ่นเดียวกันนะครับ ก็กดเริ่มกดรีโมทนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็แรงพอสมควรนะครับ สิมืดแน่จักหน่อยนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาหกโมงกว่าๆนะครับ มันครึ้มฝนนำนะครับ แรงพอใช้ได้นะครับ แรงมากเลยนะครับ ถอยหลังนะครับ เดินหน้านะครับ ถอยหลังนะครับ ส่วนเลี้ยวก็จะเป็นจั่งซี้นะครับ อันนี้บ่ได้เลี้ยวตามมือนะครับ เพราะว่าถ้าอยากได้เลี้ยวตามมือต้องเป็นรถบังคับสเกลหนึ่งต่อสิบสองนะครับ หรือว่าสเกลหนึ่งต่อยี่สิบนะครับ อันนี้ก็มีอย่างหลายนะครับ ความแรงก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายก็มารีวิวรถบังคับที่สั่งมาจาก Lazada นะครับ เป็นรถบังคับบิ๊กฟุตนะครับ สเกลหนึ่งต่อสิบหกนะครับ กับบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับ ช่วงกะประมาณ หกโมงกว่าๆที่มีมืดแน่นะครับ มีแจ้งอยู่นิดหน่อยนะครับ มีฝนตกลงมานะครับ น้ำข้างหน้าบ้านนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คือเก่าฝากพี่น้องทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมในเรื่องครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ